สวัสดีเจ้า ป้อแม่พี่น้อง เจ้าเทศบาลตำบลสันกำแพงทุกท่าน กำเดียวเราจะไปรับชมผลงาน หก เดือนที่ผ่านมา ภายใต้การนำของท่าน ชาคลี คาติรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพง หก เดือนที่ผ่านมานั้นจะมีอะหยังพ่อง เราไปรับชมกันวิดีทัศน์ชุดนี้เลยเจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเทศบาลตำบลสันกำแพงที่รักและเคารพทุกท่าน หลังจากที่กับผมได้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา ทุกท่านคงจะได้เห็นการพัฒนาเทศบาล ที่คณะผู้บริหารและทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อเทศบาลเป็นเป็นบ้านที่น่าอยู่และมีความสุข อย่างแรกที่ได้เห็นก็คือการช่วยเหลือด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหว และการสารงานต่อในการก่อสร้างอาคารพัฒนาเด็กเล็กวัดสันโค้ง งานเสริมผิวถนนด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต การปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส และผู้พิการ ยังรวมไปถึงคนยากจน คนพิการ กลุ่มเปราะบาง คนที่ได้รับผลกระทบภัยพิบัติ คนที่ขาดการศึกษา และบ่มองว่าผู้ด้อยโอกาสเป็นภาระ เพราะเขาคือผู้ที่เป็นพลังขับเคลื่อนสังคมได้ดี กลุ่มบุคคลเหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างถูกต้อง ซึ่งต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านจะได้รับชมผ่านวิดีทัศน์หลังจากนี้ครับ เชิญครับ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ และการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว โครงการก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสันโค้ง โครงการเสริมผิวถนนด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนสายสามแยกเก้าตุ้ม สันก้างปลาหมู่ที่เจ็ด สายมูล งานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน ได้ดำเนินการออกสำรวจข้อมูลภาคสนามเกี่ยวกับอาคารและพื้นที่ใช้ประโยชน์ที่ดิน โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้สูงอายุและคนพิการจำนวน สิบแปด ราย โครงการชุมชนพอเพียงตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นกิจกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมตรวจมาตรฐานคุณภาพ โรงอาหาร โลของโรงเรียน และตรวจเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียขั้นต้นตามแบบมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารสำหรับโรงอาหาร กิจกรรมอบรม ให้ความรู้ อาสาสมัครท้องถิ่น รักโลก ในการคัดแยกขยะในครัวเรือน กิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อป้องกันควบคุมไข้เลือดออก จัดโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้มีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อม
และทั้งหมดนี้เป็นเพียง หก เดือนแรกเต้าอันนะเจ้า ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการพัฒนาให้เทศบาลตำบลสันกำแพงเป็นเมืองที่น่าอยู่นะเจ้า แล้วก็ตำบลของเฮานั้น ทั้งตำบลแจ้จ้างตำบลไซมูล แล้วก็ตำบลสันกำแพงเฮาจะมาเจอกันได้ตอนต่อไปนะเจ้าจะมีอย่างเห็นพ้องเฮามาฮับชมกันแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาเทศบาลตำบลสันกำแพงให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปเจ้า